สรุปแล้ววันใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เตรียมใช้เงินได้เลย วันที่ แปด มกราคม ที่กระทรวงการคลัง นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า คณะกรรมการกฤษฎีกา ได้ตอบข้อถามของกระทรวงการคลัง โดยยืนยันว่าสามารถออกพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาท เพื่อใช้ในโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ได้โดยเป็นไปตามอำนาจของคณะรัฐมนตรี และคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน ดิจิทัลวอลเล็ต ที่จะออกกฎหมายกู้เงินดังกล่าวมาใช้ในโครงการ อย่างไรก็ดี คณะกรรมการกฤษฎีกาได้ตั้งข้อสังเกตในบางประเด็น เช่น การออกกฎหมายกู้เงิน จะต้องเป็นไปตามพรบวินัยการเงินการคลัง มาตรา ห้าสิบสาม และมาตรา ห้าสิบเจ็ด รวมทั้งจะต้องรับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้าน ซึ่งประเด็นนี้ได้มีการพูดคุยกันในเบื้องต้นแล้ว แต่ยังไม่มีข้อสรุปใดๆ นายจุลพันธ์กล่าวว่า คาดว่าในสัปดาห์หน้าจะมีการเรียกประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน ดิจิทัลวอลเล็ต ที่มีนายเศรษฐาทวีสินนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน เพื่อพิจารณาข้อหารือในประเด็นกฎหมายดังกล่าว พร้อมกันนี้จะมีตัวแทนเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาที่ร่วมเป็นคณะกรรมการมาพิจารณาตรวจข้อกฎหมาย สรุปข้อประชุมและความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาว่ามีข้อสังเกตและแนวทางการดำเนินการอย่างไรเมื่อมีการหารือในที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายแล้ว จะสรุปความชัดเจนว่าจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรต่อไป ในส่วนของร่างพรบกู้เงินกระทรวงการคลัง ได้ยกร่างบางส่วนแล้วในเบื้องต้น เรื่องนี้ดำเนินการไม่ช้าส่วนประเด็นที่มีข้อเห็นที่ขัดแย้งว่าเศรษฐกิจไทยอยู่ในภาวะที่วิกฤตหรือไม่นั้น นายจุลพันธ์กล่าวว่ากฤษฎีกาพิจารณาเพียงว่าขัดต่อพรบวินัยการเงินการคลังหรือไม่ และข้อสังเกตว่าต้องเป็นโครงการที่ดำเนินการในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจอยู่ในสภาวะวิกฤตจนไม่สามารถตั้งงบประมาณปกติมาดำเนินการได้ รวมทั้งความคุ้มค่าของโครงการต้องมีการประเมินผลก่อนและหลังและรับฟังความคิดเห็นให้รอบด้านตรงนี้อาจจะดูว่าทำกลไกอย่างไรเพื่อให้ได้รับฟังความคิดเห็นจากประชาชนหรือส่วนงานใดๆเพิ่มเติมหรือไม่เป็นสิ่งที่คณะกรรมการชุดใหญ่ต้องพิจารณาต่อโดยนายเศรษฐาแถลงนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน ดิจิทัลวอลเล็ต ว่ามีหลายคนถามว่าจะใช้สิทธิ์ยากหรือไม่เข้าร่วมอย่างไรนั้นขอประกาศว่าเราจะพัฒนาต่อยอดระบบเป๋าตังซึ่งมีประชาชนลงทะเบียน สี่สิบ ล้านคนร้านค้าที่คุ้นเคยกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านร้านค้า ซึ่งเป๋าตังมีความพร้อมด้านเทคโนโลยี ลดระยะเวลา งบประมาณซ้ำซ้อน ซึ่งกระทรวงการคลังก็คุ้นเคยในการกำกับดูแลป้องกันการทุจริตต่างๆ เราจะพัฒนาต่อยอดเป๋าตัง โดยมีบล็อกเชนอยู่เบื้องหลัง เป็นโครงสร้างพื้นฐาน ป้องกันการทุจริตได้ หากฝ่าฝืนระบบจะตรวจสอบได้ทันที การมีบล็อกเชนจะเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานได้ สร้างความโปร่งใส ลดการทุจริตได้อย่างเป็นรูปธรรม เรื่องนี้สามารถใช้ได้เมื่อใดนั้น จะผ่านการตีความโดยกฤษฎีกาในช่วงปลายปีนี้ นำเข้าสู่สภาช่วงต้นปีหน้า จัดเตรียมงบประมาณ และเปิดให้ประชาชนใช้พฤษภาคมปีหน้า ช่วงก่อนหน้านั้นจะมี e-refund ตั้งแต่เดือนมกราคม และโครงการเสริมสร้างขีดความสามารถ เริ่มได้เดือนมิถุนายน หกเจ็ด